สวัสดีครับ วันนี้พบกับผมบอม HP Automax กันอีกแล้วนะครับผมวันนี้พบกับงานแนวถนัดของทางร้านกันเลยนะครับผมกับงานติดตั้งโช้คสตรัทตรงรุ่นนะครับผมวันนี้เป็นลูกค้านะครับ Honda Jazz GE นะครับผม เข้ามาติดตั้งโช้คสตรัทตรงรุ่นนะครับผมวันนี้ลูกค้าอยากได้ทรงสวยๆหล่อๆ feeling เนียนๆไม่แข็งกระด้างนะครับผมวันนี้เลือกใช้เป็นตัวโช้คแบรนด์ Caribbean นะครับผมตัวนี้เป็น Caribbean Fin RS นะครับเป็นโช้คระบบ monotube นะครับ ปรับสูงต่ำสไลด์กระบอกนะครับปรับค่าแข็งอ่อนได้ถึง 32 ระดับนะครับผม นะครับ Caribbean Fin RS นะครับผม ให้ feeling ในเรื่องของความนุ่มนวลนะครับเก็บรอยต่อถนนค่อนข้างดีนะครับผมรถมีความเนียนความกระชับนะครับพอประมาณนะครับผม นะครับตัวนี้นะครับปรับได้ถึง 32 ระดับนะครับในส่วนของแบรนด์ Caribbean Fin RS นะครับผมร้าน HPautomax ของเรานะครับได้เป็น dealer เจ้าแรกนะครับ ได้ทดสอบเจ้าแรกเลยนะครับบอกเลยนะครับว่าเราได้ทำการทดสอบนะครับปรับปรุงแก้ไขสเปคร่วมกับทางผู้ผลิตนะครับแล้วก็พัฒนาร่วมกับทางผู้ผลิตจนได้สเปคที่ลงตัวนะครับใน Honda Jazz GE นะครับ Caribbean Fin RS นะครับผมเราติดตั้งปรับเซตด้วยช่างผู้มีความชำนาญนะครับผมด้วยเครื่องมือที่มีมาตรฐานนะครับผมดังนั้นไม่ต้องห่วงนะครับในเรื่องการติดตั้งปรับเซตเจ้า Caribbean Fin RS นะครับเราการันตีว่าร้านเรานะครับมีความชำนาญสูงปรับเซตตามสูตรของทางร้านจบหล่อๆเนียนๆแน่นอนนะครับผม Caribbean Fin RS นะครับเราเป็น dealer เจ้าแรกนะครับผมดังนั้นท่านไม่ต้องห่วงครับมาที่เราจบเนียนๆไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับผม เดี๋ยวเรามาชมเจ้า Honda Jazz GE คันนี้นะครับว่าจะจัดทรงมาประมาณไหนไว้เป็นแนวทางให้กับพี่ๆเพื่อนๆหลายๆท่านนะครับที่กำลังมองหาโช้คสตรัทตรงรุ่นสักชุดหนึ่งนะครับผมเดี๋ยวเรามาชมกันนะครับสำหรับเจ้า Caribbean Fin RS นะครับใน Honda Jazz GE นะครับผมจบเนียนทรงหล่อแน่นอนนะครับผมเดี๋ยวมาชมกันนะครับอันนี้ก็จะเป็นชุดโช้คสตรัทด้านหน้านะครับที่ติดตั้งเข้ากับตัวรถเรียบร้อยแล้วนะครับลักษณะของตัวโช้คจะเป็นโช้คที่สามารถสไลด์กระบอกได้นะครับปรับแข็งอ่อนได้ 32 ระดับ นะครับข้อดีของโช้คที่สไลด์กระบอกได้นะครับผมคือเราสามารถปรับสูงต่ำได้โดยที่ไม่ต้องเสียค่า K สปริงนะครับผมด้านหลังก็เช่นกันนะครับเป็นโช้คแบบที่ ลักษณะที่สไลด์กระบอกได้เช่นกันนะครับอันนี้ก็จะเป็นตัวโช้คพร้อมคอยสปริงนะครับตัวการสไลด์กระบอกด้านหลังนะครับเพื่อรักษาความสมดุลนะครับช่วงชักของโช้ค stroke ของโช้คนะครับให้มีความหนึบความเนียนไม่แข็งเกินไปแล้วก็ไม่กระโดดกระเด้งจนเกินไปนะครับปรับเซตตามสูตรของทางร้านเรานะครับผม และอีกหนึ่งส่วนสำคัญเลยนะครับผมที่ลูกค้าให้ความไว้วางใจและเราทางเราเน้นย้ำ ให้ความสำคัญทุกครั้งนั่นคือการตั้งศูนย์รถนะครับ นะครับ นอกจากการปรับเซตที่ดีนะครับ การติดตั้งที่ดีแล้วนะครับ การตั้งศูนย์รถที่ดีก็มีผล เช่นกันนะครับ ในการขับขี่รถนะครับผมเครื่องตั้งศูนย์ของเรามีไว้รองรับลูกค้าเลยนะครับ ที่ร้านนะครับ ไม่ต้องห่วงนะครับ ไม่มีการนำรถออกไปตั้งข้างนอกนะครับ ผมเครื่องตั้งศูนย์ของเราเป็นเครื่องที่ได้มาตรฐานนะครับ เป็นลิฟต์แบบฝังพื้นนะครับ ตัวเซ็นเซอร์จับล้อนะครับ เราเลือกเป็นแบบจับยางนะครับ เพื่อช่วยลดความเสียหายที่จะเกิดกับล้อแม็กของคุณลูกค้านะครับผม นะครับ เราติดตั้งเองปรับเซตเอง พร้อมตั้งศูนย์ให้เองนะครับ ดังนั้นท่านไม่ต้องห่วงนะครับ ว่าเวลาไปตั้งศูนย์ที่อื่นติดตั้งร้านติดตั้งโช้คอีกที่หนึ่งแล้วต้องไปตั้งศูนย์อีกที่หนึ่งนะครับ อีกเวลาร้านตั้งศูนย์ตั้งไม่ได้ก็จะบอกว่าร้านเซ็ตโช้คมา เซ็ตไม่ดีติดตั้งไม่ดีนะครับผมก็เลยตั้งศูนย์ไม่ได้อะไรเงี้ยนะครับ ก็โยงกันไปโยงกันมามาที่เราไม่ต้องห่วงนะครับ ไม่มีการโยนงานนะครับ ผมปรับเซตเองติดตั้งเองพร้อมตั้งศูนย์ให้เองโดยช่างผู้มีความชำนาญตรงมากกว่า 10 ปีนะครับผมหลังจากการตั้งศูนย์มาแล้วถ้าเกิดพวงมาลัยเบี้ยวพวงมาลัยไม่ตรงกลับมาแก้ไขได้ฟรีในระยะเวลา 7 วันนะครับผม นะครับผมวันนี้ก็หลังจากการติดตั้งปรับเซตตั้งศูนย์ออกไป test รถให้ลูกค้าเรียบร้อยแล้วก็ส่งงานได้นะครับสำหรับ Honda Jazz GE นะครับผมวันนี้ลูกค้านะครับเข้ามาติดตั้ง โช้คสตรัทตรงรุ่นตัว Caribbean Fin RS นะครับจัดทรงหล่อๆเน้นใช้งานนะครับ ตัว ล้อลูกค้านะครับเป็นขอบ 15 นะครับผมกว้าง 7 นิ้วนะครับผมตัวยางเป็น 195/55 R15 นะครับจัดทรงความสูงที่หน้า 53 เซนหลัง 54 เซนนะครับเน้นใช้งานสบายๆนะครับต้องบอกว่าทรง 53 54 นะครับเหมาะกับยางที่เป็นเบอร์ยาง 55 นะครับถ้าเน้นใช้งานสบายๆนะครับผมทรงดูสวยดูแน่นไม่สูงจนเกินไป ไม่ดูโย่งจนเกินไปนะครับช่วงระหว่างซุ้มกับขอบยางก็ไม่ได้ดูลอยจนเกินไปนะครับแล้วก็ที่สำคัญไม่ได้เตี้ยจนเกินไปใต้ท้องไม่เตี้ยมากนะครับขับไปไหนมาไหนสบายนะครับ ไม่ต้องห่วงลูกระนาดไม่ต้องห่วงทางขึ้นห้างนะครับ แนะนำเลยนะครับสำหรับยางเบอร์ 55 นะครับกับทรงนี้ถือว่าสวยและใช้งานสบายนะครับผมในส่วนเรื่องของ feeling ไม่ต้องห่วงครับ เนียน ไม่แข็งกระด้างแน่นอนนะครับผมหนึบนะครับผมท่านใดที่สนใจนะครับอยากได้โช้คสตรัทตรงรุ่นนะครับติดต่อสอบถามเพิ่มเติมมาทาง LINE ID แฟนเพจ Facebook HP Max เบอร์โทรนะครับหรือทางช่อง YouTube ของเราได้เลยนะครับผมผลงานทางร้านเราติดตั้งโช้คสตรัทนะครับการันตีผลงานมากกว่า 1,000 คันแน่นอนนะครับดังนั้นท่านมาถูกที่ไม่เสียเวลานะครับผมคุ้มค่าเงินทุกบาททุกสตางค์ที่เสียไปแน่นอนนะครับผมสำหรับวันนี้ก็ฝากกดติดตามช่อง YouTube ของร้าน HP Automax ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอบพระคุณมากๆนะครับ สวัสดีครับ